โทษครับพี่ พี่เคยได้ยินชื่อ SCG Chemicals ไหมครับ
SCG Chemicals คุ้นๆนะเนี่ย
คุณหมอเคยใช้ผลิตภัณฑ์จาก SCG Chemicals ไหมครับ
เขาทำอะไรบ้างอะคะ
น้องชอบผลิตภัณฑ์จาก SCG Chemicals ไหมครับ
เออ แล้วมันมีอะไรบ้างอะครับพี่
เอางี้ เดี๋ยวผมจะเฉลยให้ฟัง พี่มดใส่ฟิลเตอร์ให้ผมหน่อยพี่
โห หมดนี่เลยเหรอพี่
หมดนี่แหละ แต่ยังไม่หมด อยู่ทุกที่เลยเป็นไง ก็ SCGC เขาผลิตวัตถุดิบสำหรับทำเป็นของใช้รอบตัวเรา ทั้งแท้งน้ำ หน้าต่าง หลังคาอะคริลิก รอบบ้าน เต็มไปหมด นี่ แฟ้มเอกสาร กล่องพยาบาล นาฬิกา หน้ากากนี่ก็ใช่ 2 อันไปเลยไป เข็มฉีดยา เครื่องเขียน เครื่องสำอาง เรือคายัก นี่ อันนี้ SCGC Green Polymer ทำจากพลาสติกรีไซเคิลครับ ฝาขวดนี่ก็ไม่ธรรมดา ลดพลาสติกบางเบาขึ้นแต่แข็งแรงเหมือนเดิม แถมยังช่วยประหยัดพลังงานในการขนส่งอีกด้วยฮะ ก็พี่คนนี้ คนนี้ คนนี้ และก็คนนี้ เขาคิดค้นกันมา ครับ จนถึงตอนนี้คุณก็อาจจะเข้าใจว่า SCGC เขาก็เป็นบริษัทที่ผลิตเม็ดพลาสติกไง คือคุณก็เข้าใจถูกแล้วนะครับ แต่ถูกแค่ครึ่งเดียว
อ้าว
เอ้า ทำไมอะพี่
เพราะจริงๆแล้วเม็ดพลาสติกทุกเม็ดของเราไม่ใช่แค่เม็ดพลาสติก แต่เป็นนวัตกรรมเคมีภัณฑ์ ซึ่งถูกคิดค้นและพัฒนาให้ใช้ทรัพยากรน้อยลง แต่ปลอดภัยและแข็งแรงมากขึ้น เพิ่มความสะดวกสบาย มั่นใจได้มากกว่าเดิม อีกทั้งยังเหมาะกับการนำกลับมาใช้ใหม่ เรียกว่าตอบสนองได้ตรงความต้องการของโลกในปัจจุบันและอนาคตจริงๆครับ
เอาไปไว้พวกเรา งานรอเพียบเลย
และทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่ SCGC ทำเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจและพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีของทุกคนในสังคม และเพื่อความยั่งยืนของโลกใบนี้ SCG Chemicals